ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์วันนี้นะครับวันนี้ได้รับเชิญมาจัดบูธกรมรถไฟนะครับเกี่ยวกับกิจการรถไฟหลวงที่ สถานีรถไฟสูงเนินในกิจกรรม เรารักสูงเนินนะครับ ก็คือบริเวณสถานีรถไฟด้านหลังสถานีนะก็จะมีบ้านพักรถไฟนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้แล้วก็ เป็น สถานที่ที่การรถไฟได้ร่วมกับ ท้องถิ่นนะฮะอนุรักษ์สถานีรถไฟสูงเนินเอาไว้ นะครับผมก็เลยได้ได้รับเกียรตินะได้รับเชิญมาเพื่อนำนำสิ่งของที่เป็นของสะสมเป็นอะไรที่เกี่ยวกับรถไฟเนี่ยนะครับมาจัดแสดง นะครับพร้อมด้วยทีมงานที่เป็นนักจำลองประวัติศาสตร์โคราช นะก็มีโอกาสได้ มีโอกาสได้ มาร่วมด้วยนะครับอันนี้ อ่าเล็กๆน้อยๆนะฮะที่นำมานะฮะก็จะเป็นพวก รูปภาพเก่าๆนะฮะรูปภาพสมัยสงครามโลกแล้วก็สถานีรถไฟนครราชสีมาสมัยแรกๆรวมถึงเอกสารต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับกิจการรถไฟ ตั้งแต่ยุคของกรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยามกรมรถไฟหลวงนะครับ จนถึงยุคการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะมี ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเช่นตั๋วรถไฟสมัยก่อนนะครับเราก็จะเคยเห็นหลายคนคงจะเคยเห็น นะครับตั๋วรถไฟในอดีต นะครับซึ่ง เลิกใช้ไปก็ประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้ว นะแล้วก็เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ นะครับของรถไฟ ทั้งเอกสารเก่าแก่แล้วก็ เป็นข้อมูลต่างๆที่ถูกรวบรวมไว้ในเป็นหนังสือนะฮะ ก็จะนำมาจัดแสดงนะครับทั้ง เอกสาร ที่เป็นเอกสารจริงๆต้นฉบับของสมัยก่อนก็มี นะฮะ นะครับก็ มี ชาวบ้านนะฮะประชาชนนะครับให้ความสนใจมากนะฮะโดยเฉพาะบูธของกรมรถไฟ นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายของกรมรถไฟหลวง ในอดีตนะฮะ สมัยนี้เป็นดาวเป็นเป็นเครื่องหมายดอกจันห้าแฉกแต่ก่อนเป็นแบบนี้นะเป็นสี่แฉกแบบนี้ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ของทหารตำรวจสมัยสมัยสมัยก่อนนะฮะ background เป็นอาคารบ้านพัก พนักงานรถไฟสูงเนินซึ่งถูกตกแต่งนะครับให้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ พระบาทสมเด็จพระราชินีนาถนะครับ นี่ก็เป็นบูธของกรมรถไฟหลวงนะฮะ นะครับงานมีวันที่เก้าและที่สิบเมษายนนะฮะก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ นะฮะใครจะมาก็ยังยังทันนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับก็ยังมาทัน นะครับ โอเคนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถมามาเที่ยวชมได้ที่สถานีรถไฟสูงเนินนะครับงาน กิจกรรมเรารักสูงเนินนะครับ อ่าแล้วก็เจอกันนะครับผมก็จะอยู่ที่นี่นะครับถึงวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับสองวันนะฮะ ก็การแต่งกายก็แบบย้อนยุคนะฮะแล้วก็แต่งแบบ ประเพณีไทย ไทยโบราณนะครับ เป็นชุดไทยเป็นแต่งแบบ อ่าเขาเรียกว่าขุนนาง <laughs> สมัยก่อน นะโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาเจอกันได้นะครับที่สูงเนินนะครับ ผมสุรเสียงพระพาสวรรค์ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ